โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ วันนี้ผมก็มาแจกบวกสอนลงแอดออน ปืนในเกม Free Fire นะครับ ก็แอดออนนี้ทุกเอ่อหลายช่องก็น่าจะลงไปแล้วนะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้ทำสักทีครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะครับ ที่หายไปนานอีกรอบนะฮะ วันนี้ผมก็มากลับกลับมาทำเหมือนเดิมนะครับ ก็มีคนถามถึงผม เยอะมากฮะต้องแบบเอออยากทำจริงๆฮะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีเวลาว่างนะฮะโอเค วันนี้เวลาว่างแล้วก็เลยมา ทำเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวของที่เราเพิ่มมานะฮะ มันก็อยู่ตรงนี้เลยนะนี่ ก็ผมเคยรีวิวแอดออนนี้ไปรอบนึงแล้วนะครับ แต่ว่า เขาได้ทำการอัปเดตปืนใหม่ๆมานะฮะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเอา มาให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูเลยนะฮะ ก็มันจะมีปืนอยู่ห้าอย่างฮะมันน่าจะเป็นปืนพวก อัพอะ Evo อะไร Evolution อะไรสักอย่างนะฮะ ก็เริ่มที่ปืนแรกนะฮะก็จะเป็น เอ เค Dragon นะ เอ เค Drago เออ Blue Flame Drago นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะเวลาถือ เนี่ยเวลานั่งก็จะประมาณนี้ฮะ แล้วก็เวลายิงก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนใน เกมทุกอย่างเลยนะฮะ อุ้ยอุ้ยเสียงค่อนข้างดังไปนะฮะ เดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อนนะฮะ โหเสียงสนั่นเลยเมื่อกี้ คือเสียงมันจะเหมือนในอ่า ในเกม Free Fire มากเลยนะฮะ เนี่ยยิงไหม โหเสียงก็ยังดังเหมือนเดิมนะฮะ เออเดี๋ยวเราเอาใหม่ฮะ คือเสียงมันดังมากนะเวลาผมยิง อ๋อเราลืมปรับตรงนี้ลงฮะ โอเคเนี่ยประมาณนี้ฮะเสียง นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะดูเวลายิงก็มีเอฟเฟกต์ ต่างๆฮะที่เหมือนในเกม Free Fire มากเลยนะฮะ เนี่ยดูผมจะยิงบัวให้ดูนะ นี่ประมาณนี้เลยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับ อ่า Blue Flame Drago นะฮะนี่ประมาณนี้ฮะ ต่อไปฮะก็จะเป็น เอ่อ เอ็ม พี สี่สิบ ฮะเป็นนี่ฮะ คอบบ้านะฮะประมาณนี้เดี๋ยวผมไปเอา พวกเอ่อ นี่ฮะ เอาตัวอะไรดี เอาเป็น นี้แล้วกันนี่ฮะแล้วก็ นี่ประมาณนี้เลยฮะเสียง เสียง อี พี ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเนี่ย เนี่ยแล้วก็เอฟเฟกต์ก็สีแดงประมาณนี้เลย นี่ฮะเสียงเหมือนมากเลยนะฮะเหมือนใน เกม Free Fire มากเลย เนี่ย นี่ประมาณนี้ฮะ ก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะฮะ โอเคตัวต่อเอ่อปืนต่อไปนะฮะก็จะเป็นสกาเมกาลดอนนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยฮะ เนี่ยเวลายิงก็จะประมาณนี้ฮะ เนี่ยเห็นไหม ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะสำหรับสกาเมกาโลดอนนะฮะคือว่าเสียงเหมือนทุกอย่างเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะสกาเมกาโลดอน ต่อไปเป็นปืนที่อัพมาใหม่บ้างดีกว่าครับก็คือเป็นปืน อ่าปืน Green Flame Drago นะฮะ ก็เป็นปืนลูกซองนะฮะ ลูกซองมังกรนะฮะนี่ประมาณนี้เลย คือ detail อะไรต่างๆของปืนทำมาสวยมากเลยนะฮะเหมือนใน Free Fire จริงๆเลยนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมเสียงยิงก็เหมือนฮะอู้สองนัดตายเลยนะฮะ เสียงยิงก็เหมือนฮะนี่ฮะ นี่เสียงยิงประมาณนี้เลยนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เนี่ยก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะ ตุ้ม นี่ฮะ นี่เรียบร้อยเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ ปืนใหม่นะฮะแล้วต่อไปนะฮะก็จะเป็น อ่าปืน ยู เอ็ม พี นะฮะที่เขาแจกฟรีในเกม Free Fire นะฮะปืนนี้ นี่ฮะ ก็อัพเหมือนกันนะสำหรับปืนนี้ นี่ฮะก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ นี่เสียงก็จะประมาณนี้เลยฮะเสียงก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะฮะสำหรับ พวกปืนต่างๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างนะฮะเวลาเราทิ้งของนะฮะปืนมันก็จะวางแบบ อ่าวางบนพื้นนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะเห็นไหม ก็ detail ก็จะสวยมากเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมวางใหม่แล้วกันเมื่อกี้วางติดกันไปฮะ ปึ๊บนี่ฮะ นี่ค่อนข้างที่จะสวยมากนะ นี่ฮะ ก็ตรงนี้ เนี่ยประมาณนี้เลยนะฮะเวลาวางพื้น นี่ โคตรเจ๋งฮะเวลาถ้าเราจะหยิบก็แค่แตะฮะมันก็ขึ้นมาแล้วฮะ ก็สามารถยิงได้แล้วฮะ นี่ฮะก็จะประมาณนี้เลยฮะก็ออนนี้ก็จะไม่มีอะไรมากฮะสำหรับ นี่ฮะก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีลงครับว่าลงกันยังไงนะฮะโอเคครับก็มาดูวิธีลงนะครับก็ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลดลิงก์ add-on ที่ใต้คลิปผมเลยครับพอดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมครับก็ให้เราเนี่ยเข้าแอปสีนี้เลยฮะเนี่ยแอปสีเขียวนี้เลย นี่แอปนี้เลยครับ ก็กดเข้าไปครับปุ๊บมันก็จะมาหน้าแรกแบบนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยไปหาไฟล์ add-on ที่เราดาวน์โหลดมานะฮะของผมก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนะ ฮะคลิกเข้าไปเลยนี่แล้วก็จะเจอ ไฟล์ add-on เรานะฮะนี่ ก็ให้เราแตะไปที่ไฟล์หนึ่งทีฮะแล้วก็กดบรรทัดที่สองนะฮะนี่ extract here มันก็จะทำการแตกไฟล์นะฮะ พอแตกไฟล์เสร็จมันก็จะขึ้นมาสองไฟล์นะฮะเป็นไฟล์ บี พี แล้วก็ อาร์ พี นะฮะก็ให้เราเนี่ยแตะค้างไปที่ไฟล์ บี พี นะฮะนี่ไฟล์นี้เลยแตะค้าง แล้วกดคำว่า cut ฮะตัวนี้ แล้วกดกลับออกมาไปที่ไฟล์คำว่าเกมครับตัวนี้ คอนออกมาแจง แล้วก็ behavior ครับ ตัวนี้บรรทัดแรกเลยแล้วกดวางนะฮะ อันนี้ผมได้ทำการวางไปแล้วไงครับมันก็เลยขึ้นแบบนี้นะฮะ ก็ถ้าเราวางเสร็จก็ให้เราเนี่ยกลับไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะฮะ ดาวน์โหลดแล้วก็ไป อ่ากดค้างไฟล์ที่ลงท้ายด้วย อาร์ พี นะฮะนี่ อาร์ พี กดค้างครับ แล้วกดคำว่า cut กดกลับ แล้วก็ไปที่คำว่าเกมคอดมาแจง แล้วก็ Resource Pack ครับบรรทัดนี้ กดเข้าไปแล้วกดวาง แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ไปเจอกันในเกมครับว่า จะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับ พอเราเข้าเกมมาใช่ไหมครับ ก็ให้เราเนี่ยไปลองสร้าง map ดูเลยนะฮะ ก็สร้างตามผมเลยนะฮะสำหรับการสร้าง map นะฮะ ก็ให้เราเลื่อนฝั่งซ้ายลงมาฮะ กดที่ Resource Pack กด My Pack แล้วก็กดนี้ฮะ กดบวกนี่ add on นี้เข้าไปฮะ แล้วกดมาที่ Behavior Pack ตรงนี้ กด My Pack นะฮะ เอ้ย อันนี้แต่นี้มัน ทำการเออบวกเข้าไปแล้วฮะ นี่เห็นไหมมันจะบวกเองเลยนะฮะ ก็ให้เราเนี่ยเข้ามาเช็คดูครับว่ามันบวกเข้าไปหรือยังนะฮะ แล้วก็กดคำว่าเกมฮะ ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาฮะ จนถึงบรรทัดนี้ฮะ นี่ก็บวกกดเปิดสามตัวนี้เข้าไปฮะ เนี่ยสามตัวนี้เลย แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างฮะ กดตรงที่ Edition ฮะตัวนี้ แล้วก็กดเปิด แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ แล้วก็สามารถกดสร้าง map ไปเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ add-on นี้นะฮะสำหรับการลงนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ